สวัสดีครับวันนี้ช่างหม่องมาล้างแอร์ที่ พลัมคอนโดเมืองเอกรังสิตนะครับ ทุกครั้งก่อนล้างเราต้อง เตรียมปูผ้าให้เรียบร้อยนะครับ ต้อง safe ให้ลูกค้านะที่พื้นก็ต้องปูกันน้ำหยดน้ำกระเด็นครับที่นอนนะครับมีผ้าคลุมเรียบร้อยครับ นี่แล้วก็จะฉีดโฟมฆ่าเชื้อทิ้งไว้ครับ ฉีดโฟมฆ่าเชื้อทิ้งไว้ก่อนล้างนะครับ แอร์จะได้ไม่เหม็นอับนะครับ ฉีดไปเลยครับ ฉีดทุกตัวครับ นี่ครับเป็นโฟมฆ่าเชื้อครับแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ พวกกลิ่นอับเชื้อแบคทีเรียมันก็ได้ไม่เหม็นนะครับ ฝุ่นเราค่อนข้างเยอะนะครับฝุ่น ฉีดไปเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวล้างออกด้วยน้ำสะอาดกันอีกทีนะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเรามาดูหลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงครับดูกันเลยครับดูกันจัดๆครับ สะอาดไหมครับ ฝุ่นไม่มีแล้วครับนี่ หมดเกลี้ยงครับฝุ่นไม่มีแล้วครับ ใหม่กิ๊บใหม่กิ๊บครับ ใหม่กิ๊บขาวจั๊วเลยครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหม่อง ชาแนล ด้วยนะครับ